อยากให้ทุกคนติดตาม QRRA ต่อด้วยเพราะว่าตั้งใจมากๆจริงๆ มากๆแบบมากๆ งานมัสลีอ่ะมีคนมาเพราะ QRRA ก็จำนวนหนึ่งนะ คือตามแค่ QRRA ไม่ได้ตาม BNK อะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่ารู้สึกดีรู้สึกว่าทำให้เรามีกำลังใจในการทำ QRRA ต่อรู้สึกว่าเออเราไม่ได้หยุดได้แค่เนี้ยเรายังไปต่อได้เรายังสามารถตกคนอื่น ให้หันมาชอบเราได้อีกจากที่เราทำตรงนี้อะไรเงี้ย spoil ซิง 2 QRRA เหรออีกไม่เกินเดือน หนูชอบคอนเซปต์ MV ใครเป็นแบบโคนันหรืออะไรอย่างงี้ ลองไปจับหลาย ๆ จุดที่เราไลฟ์มารวมกันดู น่าจะรู้เลย
Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักที ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
จริงๆมันมีเหตุการณ์สำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้นไป นั่นก็คือเราได้ทำการประกาศจบการศึกษานะคะจาก BNK48 แล้ว เอาจริงวันนั้นนะตอนแรกอะไม่คิดว่าจะร้องไห้หรืออะไรใด ๆ เลย เพราะว่ามันก็เหนื่อยจากมัสลีใช่ไหม แต่ก็รู้สึกว่าทุกคนน่ะน่าจะเดาได้อยู่แล้ว เพราะว่าระหว่างทางที่เราอะขายของอะไรเงี้ยก็วันสุดท้ายก็จะชอบมีคนเดินมาบอกว่า วันนี้ประกาศไหมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยเขาไปรู้กันจากไหน แบบงง นี่ก็แบบพยายามเนียนๆไว้ แต่ก็คิดว่าเนียนไม่ได้หรอก คิดว่ามันก็น่าจะหลุดไปแล้วอะนะ <laughs> แล้วก็คือจริงๆเราก็คุยกันว่าเออเราจะนัดใส่ชุดสีขาวกัน แต่ว่าบูธหนูอะดันนัดกันว่าวันสุดท้ายจะใส่เสื้อยืด ก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวเผื่อเวลาไปเปลี่ยนชุดอะไรใดๆ แล้วหนูก็คือไม่ได้ซื้อชุดใหม่อะไรใด ๆ เลยกะว่าสวยตอนวัน congrad ทีเดียวค่ะ อันนี้มันจริงมันก็เป็นซีนสำคัญแหละ แต่ว่าช่วงนั้นยุ่งมาซีรีด้วยเลยแบบ ไม่มีเวลาหาชุดเลยก็เลยต้องเอาชุดที่มีอยู่มาแบบ adapt มาใส่อะไรอย่างงี้ ก็ได้ประมาณนั้น แล้วแบบโลกมากเพราะว่าเราแบบไม่ได้ซ้อมพูดกันเลย ก็คือแบบซ้อมสดๆบนเวที แล้วก็แล้วหนูดันเป็นแบบต้องพูดเปิดคนแรกด้วยก็ เอาจริงก็ตื่นเต้น <laughs> แต่ว่าก็ได้ประกาศไปแล้วนะคะ แล้วก็น้ำตาร่วงเอาจริงน้ำตาร่วงตั้งแต่เต้นเพลงรำวงแหละ คือตอนนั้นอะเอาจริงทุกคนก็รู้แล้วแหละว่าน่าจะประกาศ เพราะว่าโหรุ่นสองขึ้นไปอยู่บนชั้นบนอยู่แค่รุ่นเดียวแล้วแบบใส่สีขาวอะไรเงี้ย ก็ต้องดูออกอยู่แล้ว คือเพลงมันสนุกสนานใช่ไหมเฮฮาเพลงรำวงอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูอะมองลงไปแล้วมันเป็นภาพที่แบบมองหน้า member กันเอง ตอนแรกมองหน้า member กันก่อน แล้วทุกคนก็แววตาเหมือนแบบเออวันนี้แล้วสินะที่เราจะพูดกันอะไรเงี้ย แล้วมันก็นึกถึงแบบเออเดี๋ยวเราก็คงแบบมันก็คงได้เจอแหละ แต่ว่ามันนัดเจอกันยากอะไรเงี้ย การที่เราจะมารวมตัวทำอะไรอย่างนี้กันอีกมันก็คงแบบน้อยแล้วอะไม่ค่อยมีแล้วเออมันก็เริ่มบิวมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วพอเห็นแฟนคลับอีก ทุกคนก็แบบตาเป็นประกายบางคนรู้ก็ร้องไห้แล้วอะไรอย่างเงี้ย นอกจากเห็นแฟนคลับหันไปเห็น staff แล้วหนูก็น้ำตาไหลเลยคือมันโดนไหลต่อเพราะว่า staff อะเขาแอบร้องไห้แล้วเขาก็แบบ เอาแว่นขึ้นแล้วก็แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบ โอ้ยคือก่อนหน้าที่จะประกาศหนึ่งวันใช่ไหมทุกครั้งที่เสร็จจากมัสลีอะไรเงี้ยตอนกลางคืนเราก็จะมีการแบบประชุมกันว่าวันนี้การทำงานเป็นไงบ้างมีอะไรต้องปรับเปลี่ยนแผนบ้างนู่นนี่นั่นมี staff คนหนึ่งก็เดินมาพูดว่าแบบเนี่ยแบบว่าเดี๋ยวพอแบบรุ่นสองออกพี่ก็แบบคิดอยู่พี่จะออกไหมอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็อยู่กับพวกเรามานานนะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาพูดประมาณนั้นอยู่แล้วแล้วแบบพอวันนั้นหนูเห็นเขาร้องไห้ด้วยแล้วแบบบวกกับบรรยากาศใดๆก็แบบ ไม่ไหวก็น้ำตาไม่ไหวเพลงรำวงอะไรไม่สนแล้วไม่เต้นทั้งนั้น ร้องไห้เออแต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็มันก็คือการไปสู่บทต่อไปของชีวิตก็มารอดูกันว่าแต่ละคนจะไปเป็นในฐานะไหนอาชีพไหนหนูก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนในทุกๆการกระทำการตัดสินใจของเขาไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนก็ตามต่อจากนี้นะคะส่วนหนูก็คงมีอะไรให้ทุกคนติดตามอยู่เรื่อยๆแน่นอนเพราะว่าเอาจริงก็ชอบทำงานในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าณตอนนี้เรายังทำไหวอยู่นู่นนี่นั่นก็อยากจะทำตรงนี้ให้เต็มที่แบบที่สุดไปเลยโอกาสมาก็รับนะคะรู้สึกยังมีอีกหลายอย่างในวงการบันเทิงที่เรารู้สึกว่ายังไม่ได้ทำอีกเยอะมากนี่แหละคือเป็นบทต่อไปที่เราจะได้มาลองทำอะไรแบบนี้นะคะอยากให้ทุกคนติดตามคาร่าต่อด้วยเพราะว่าตั้งใจมากๆจริงๆมากๆแบบมากๆเอาจริงทุกคนทุกวงก็ตั้งใจกันหมดแหละ <laughs> ไม่ใช่แค่หนูแต่ว่าก็รอดูค่ะแล้วแบบงานมัสลีอ่ะมีคนมาเพราะคาร่าก็จำนวนหนึ่งนะที่เป็นแฟนคลับที่แบบไม่ได้ตามหนูมาจาก BNK ก่อนหรือบางทีไม่ได้ตามคือตามแค่คาร่าไม่ได้ตาม BNK อะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่ารู้สึกดีรู้สึกว่าทำให้เรามีกำลังใจในการทำคาร่าต่อรู้สึกว่าเออเราไม่ได้หยุดได้แค่เนี้ยเรายังไปต่อได้เรายังสามารถตกคนอื่นให้หันมาชอบเราได้อีกจากที่เราทำตรงนี้อะไรเงี้ยมันไม่ได้ตันเออก็รู้สึกดีอะเมมพอจบงานมัสลีพูดลิ้นพันทุกคนเลยถูกต้องคือหนูยังดีนะที่เสียงหนูอะปกติแบบไม่ได้หายอะไรเงี้ยหลายคนที่หนูเจอคือทุกคนแบบเสียงแหบกันหมดแล้วอะหลังจากจบงานเพราะว่ามันเหมือนมันใช้เสียงตลอดเวลาแหละขมิ้นคือบอกลาเสียงไปแล้วจริงหรอจริงหรอแต่ว่าเออหลายคนอะแล้วบูธหนูทุกคนคือทุกปีนะหนูจะอยู่มัสลีที่แบบเป็นบูธที่กลับสุดท้ายตลอดตั้งแต่วันแบบเซตบูธอะไรอย่างเงี้ยแบบวันที่แบบว่าก่อนมาซิลิหนึ่งวันเราจะต้องมาแบบนั่งจัดบูธนู่นนี่นั่นใช่ไหมทุกปีตั้งแต่ปีแรกอะหนูจำได้เลยปีแรกอยู่จนห้างแบบเขาปิดแอร์แล้วใช่ปะปิดแอร์ไม่พอคือทุกบูธก็คือกลับกันไปหมดแล้วแล้วเขาก็เห็นว่ายังมีบูธเราที่ยังอยู่ตอนนั้นน่าจะเที่ยงคืนมั้งไม่รู้จนเขาปิดแอร์แบบเราก็ยังไม่ไปเขาเลยต้องปิดไฟแบบทีละดวงปุ๊บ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 จนแบบมันเหมือนเป็นการบังคับว่าเราต้องออกไปแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วแบบปีที่สองก็กลับช้าอีกเหมือนกันปีนี้น่าจะประมาณเหลือ2บูธสุดท้ายมั้งเออคือแบบบูธอื่นคือไปกันหมดแล้วอ่ะบูธหนูก็คือจะอยู่นานตลอดไม่ใช่แค่วันที่แบบเซตบูธอะไรเงี้ยวันที่แบบมัสลิเราจะต้องมีการประชุมกันหลังจากที่แบบเสร็จในหนึ่งวันว่าเฮ้ยมีอะไรต้องแก้ไขบ้างนู่นนี่นั่นก็คือกลุ่มอื่นกลับกันไปหมดแล้วเหลือกลุ่มหนูที่แบบนั่งคุยกันยาวมากแล้วก็นู่นนี่นั่นตลกดีแต่ว่ามัน ดีนะสนุกมากรู้สึกว่าปีนี้เอาจริงก็ทุกปีอะหนูรู้สึกว่าได้เจอคนที่ทำงานแบบน่ารักทุกคนเลยน้องฟันอย่าเพิ่งเลิกร้องเพลงนะคะ ไม่เลิกร้องเพลงค่ะ เพราะว่าการร้องเพลงคือทำให้หนูเป็นสิ่งที่ทำให้หนูมีความสุข และหนูจะพัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆด้วย spoil ซิง2คาร่าหน่อยค่ะอยากหวีดล่ะ คิดอยู่ spoil อะไรดี กลัวหลุด คิดก่อน <laughs> คิดนานปะ spoil ซิง2คาร่าเหรอ อีกไม่นานเกินรอ ไม่เกินเดือนครับผม แล้วก็ ไม่รู้จะ spoil ยังไงดีอะหนูชอบคอนเซปต์ MV แค่นั้นแหละ spoil แค่นั้น เราไม่ spoil อย่างอื่นแล้วเดี๋ยวมันหลุดจริงๆเราแอบ spoil ไปเยอะแล้ว ถ้าแบบใครเป็นแบบโคนันหรืออะไรอย่างงี้ ลองไปจับหลายๆจุดที่เราไลฟ์พูดกันหรือที่เคยใบ้ไว้ แล้วก็มารวมกันดูน่าจะรู้เลย ใช่ค่ะ เห็นน้องเป้บอกว่าเต้นหนักหรอ ก็ไม่ได้เบาค่ะ <laughs> จริงก็ไม่ได้เบาเท่าไหร่ แชร์เพลง Miracle ไปให้เพื่อน เพื่อนบอกว่าชอบมากๆตั้งแต่แรกเย้ขอบคุณค่ะ เก่งมากเวลาทุกคนแบบว่าแชร์ไปให้หลายๆคนได้เห็นต่อนะคะ มันคือการช่วยพวกหนูอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกัน เอาจริงทุกคนเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญอะเอาจริง มากๆ โคนนั้นละแต่ยังไขไม่ออก ไม่ยากเลย เดี๋ยวถ้าเพลงออกมาทุกคนก็จะรู้ว่า เราบอกแบบตรงตัวสุดๆ เพลงสองก็ไม่อกหักนี่ ไม่รู้ ได้ตอนเพลงออกช่วยเฉลยด้วยว่า spoil บรรทัดไหน ได้เลย อย่าลืมมาเตือนอีกรอบนึง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.